สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ ireadthislastnight เมื่อคืนนี้อ่านอะไรมา วันนี้ก็จะเป็นคิวของเรื่องนี้ มองเห็นไหม ครัวหนังสือแห่งนี้มีเรื่องราวดีๆพร้อมเสิร์ฟ ก็เป็นเรื่องของ วัยรุ่นที่ อยากจะเปิดร้านหนังสือสำหรับฮีลใจผู้คน ทีนี้เดี๋ยวเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังครับ เราอยากจะบอกว่ารีวิวเล่มนี้ง่ายมากเลย เพราะว่าพล็อตมันค่อนข้างเรียบง่าย ตรงไปตรงมา ก็เป็นเรื่องราวของยูจิน ยูจินเนี่ยเป็นคือเป็น วัยรุ่นอยู่นะ เป็นสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ขายบริษัทของตัวเอง แล้วก็เกษียณนำเงินมาเปิดร้าน book cafe เรียกว่า book cafe เรียก ก็ชื่อร้าน Book Kitchen แต่จริงๆแล้วก็เป็นร้านหนังสือและมีเกสต์เฮาส์ทีนี้พล็อตเรื่องหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็น คนที่มีปัญหา ถ้ามามาที่ร้านมาพักที่เกสต์เฮาส์แล้วยูจินก็จะแนะนำหนังสือดีๆที่จะใช้แก้ปัญหาให้ไป ก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปทั้งเล่มนะครับ ก็จะมีเรื่องของอ่ายกตัวอย่างก่อนนะ ชื่ออะไรนะ ดาแอน เออ ดาราเป็นดาราสาว เป็นไอดอลที่แบบรู้สึกว่าชีวิตตัวเองแบบอึดอัดกดดันมากๆ พอได้มาพักที่นี่ ซึ่งที่นี่ก็เป็นเหมือนบ้านเก่าของของย่าคุณย่าเธอ คือยูจีนเนี่ยซื้อที่ดินต่อมาจากบ้านเก่าของคุณย่าเธอ เธอก็รู้สึกเออนอนหลับเป็นครั้งแรก แล้วก็กลับไปอย่างอบอุ่นหัวใจ แล้วทีนี้ก็จะมีเรื่องอื่นๆ อีกก็เป็นตอนๆไปนั่นแหละ ก็คือมีคนมาพักบ้าง มีเรื่องราวของเพื่อนที่คบกันมานาน แล้วจะแตกหักกันบ้าง อายูจินก็ช่วยกันไป มาพักที่นี่ก็ฮีลใจกันไป ก็จนจบ ไม่ได้มีอะไรหวือหวา จบแบบยิ้มยิ้ม เพราะฉะนั้นเล่มนี้นะครับก็ เหมาะนะ ถ้าจะอ่านแบบเรื่อยๆ สบายๆ มีเวลาว่างเยอะๆ เดี๋ยวลองไปดูบทสรุปกันครับ สำหรับเล่มนี้นะครับ เราว่ามัน เรื่อยๆ ก็คือพล็อตไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรซับซ้อน อ่านสบายๆ หนึ่งเลย บรรยายละเอียดมาก บรรยายทุกสิ่งทุกอย่างได้แบบ เออ คือมองเห็นจนเป็นภาพจริงอะ คนแปลแปลดีมาก อ่านไหลลื่น แล้วก็ บทสรุปก็เออไม่ได้หวือหวานะ เหมาะสำหรับคนที่แบบหาหนังสืออ่านแล้วแบบอ่านเรื่อยๆ เพลินๆ สบายใจ ก็ลองไปหามาอ่านกันดูนะครับ ครัวหนังสือแห่งนี้มีเรื่องราวดีๆพร้อมเสิร์ฟจากสำนักพิมพ์ปิโกโล สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ